สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับ keyword คำหนึ่งครับที่หลายท่านอาจจะไม่เคยรู้จักคำว่า Hyperthermia Hyperthermia คืออะไรพร้อมกันนั้นก็อธิบายเพิ่มเติมครับว่าทำไม Heat Pump หรือ Heater นะครับตระกูลที่เครื่องทำน้ำอุ่นในสระว่ายน้ำนะครับจึงไม่ออกแบบมาให้สามารถทำความร้อนได้เกิน 40 องศาเซลเซียส 2 อย่างนะครับคือเรื่องเดียวกันวันนี้ Hyperthermia กับ Heat Pump ทำไม ไม่ออกแบบให้ทำความร้อนได้เกิน 40 องศาครับวันนี้มีคำตอบที่เขาไม่ออกแบบให้เกิน 40 องศานะครับเราสังเกตที่ตัวปรับตั้ง set point ของตัว Heat Pump นะครับเราจะ ไม่ปรับตั้งอุณหภูมิเกินนั้นนะครับแล้วก็เครื่องก็ไม่อนุญาตปกติถ้าเราจะออกแบบให้ทำงานได้เยอะมากกว่านั้นสามารถทำได้ไหมครับทำได้แต่ นะครับหลักการทางวิศวกรรม ที่ถูกต้องจริงๆที่ผมเรียนมา ก็คือ เราจะต้องเอาร่างกายของมนุษย์นี่แหละของเรานี่แหละเป็นตัว ในการออกแบบทำทุกอย่างมาเพื่อที่จะให้ชีวิตของมนุษย์นั้นสะดวกสบายรวมไปถึงความปลอดภัยด้วยนะครับนี่คือหัวใจของ engineer วิศวกรรมที่ถูกต้องแท้จริง เพราะนั้นทำไมล่ะถึงเป็นแบบนั้นก็คืออุณหภูมิร่างกายของมนุษย์เราเท่าไหร่ครับที่เราเรียนมาตั้งแต่ ประถมมัธยมเลยนะครับ37 องศาเซลเซียสนะครับโดยประมาณแต่ถ้าเกินนั้นไปก็แสดงว่ามีไข้ถูกต้องไหมครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราตั้ง อุณหภูมิของ Heat Pump ที่อุณหภูมิเกิน 40 องศาขึ้นไป นั่นก็หมายความว่าเราอยู่ในอุณหภูมิที่เกินอุณหภูมิร่างกายของเรายาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาไปใช้ในอ่างสปาจากุชิรวมไปถึงในสระว่ายน้ำแน่นอนครับเราแช่อ่างสปาเราจะได้รู้สึกผ่อนคลายใช่ไหมครับหมายความว่าเราจะต้องอยู่กับอ่างอยู่กับการแช่ตัวยาวนานเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลายสระว่ายน้ำก็เช่นเดียวกันถ้าเรา ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำที่มีอุณหภูมิที่รู้สึกเป็นน้ำอุ่นเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลายแต่เรายังไม่รู้ว่าลูกค้าหลายท่านต้องการที่จะให้อุณหภูมินั้นสูงไปมากกว่านั้นเหมือนบ่อออนเซ็น นะครับของทางฝั่งญี่ปุ่นเขาเดี๋ยวผมจะจำแนกให้ฟังว่ามันต่างกันยังไงเพราะสระว่ายน้ำเนี่ยหรืออ่างสปาเนี่ยเราไม่แช่อุณหภูมิที่มันเกิน 40 องศาไปเครื่อง Heat Pump เนี่ยเราก็ออกแบบไม่ให้ ทำความร้อนได้เกินนั้นเพื่ออะไรเพื่อร่างกายของเราครับ ไม่ให้สุ่มเสี่ยงต่อการเป็นกลุ่มโรคฟังให้ดีนะครับ Hyperthermia กลุ่มโรคที่เป็น Hyperthermia หมายความว่ายังไงคำว่า Hyperthermia ก็คือเป็นสภาวะที่ร่างกายเนี่ยอุณหภูมิสูงเกินที่ร่างกาย set point ที่สมองส่วนไฮเปอร์ทาลามัสเนี่ยที่เขาตั้ง set point ในร่างกายไว้ถ้าอุณหภูมิสูงต่อเนื่องยาวนานเนี่ยร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกจากร่างกายเราได้มันจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายเราสูงขึ้น เกินปกติ กรณีที่เราตั้ง heat pump ถ้ามันทำได้เกิน 40 องศานะครับ อุณหภูมิที่สูงกว่าอุณหภูมิร่างกาย เราไปแช่นานๆ แล้วเราไปเล่นน้ำนานๆ ก็ร่างกายเราไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกจากร่างกายของเราได้พอเราอยู่นานๆครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ นอกจากเป็นกลุ่มโรคพวกนี้แล้วระบายความร้อนออกจากร่างกายไม่ได้เพราะมันเป็นแบบนี้เนี่ยร่างกายของเรามันจะรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนครับ รู้สึกว่ามัน อ่อนเพลียนะครับเหมือนวิงเวียนศีรษะนะครับทำให้มึนๆงงๆหน่อยเสื่องซึมนะครับ บางคนอาจจะเป็นลมได้ อาจจะหมดสติในน้ำได้ หมายความว่ายังไงครับ มันจะทำให้เราจมน้ำตายได้ นี่คือข้อกังวลนะครับในการออกแบบชิ้นงาน ทางด้านวิศวกรรม รวมไปถึงหลักการทางการแพทย์ครับ ทุกอย่างเชื่อมโยงเข้ามาให้ด้วยกันครับคำว่า hyperthermia ผมอธิบายไปแล้วนะครับ คือการที่ร่างกายของเรานั้นอุณหภูมิสูง กว่าอุณหภูมิของร่างกาย และไม่สามารถระบายความร้อนออกจากร่างกายได้ ตัว heat pump ไม่เกิน 40 องศา เพราะไม่ต้องการให้ร่างกายของเรานะครับอุณหภูมิเกิน และก็ไม่สามารถที่จะระบายอุณหภูมิจากร่างกายของเราออกไปได้ ทำให้นะครับง่วงนอน ซึมนะครับวิงเวียนศีรษะเป็นลมหมดสติสุดท้ายจมน้ำตายฝากด้วยความห่วงใยของทุกท่านครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสัมพันธ์กับตัวออกแบบ heat pump ที่ลูกค้าหลายคนถามมาด้วยนะครับว่าทำไมไม่ออกแบบให้มัน ทำความร้อนได้มากๆกว่านั้น นี่คือเหตุผลนะครับในการออกแบบทุกยี่ห้อเลยใช้หลักการเดียวกันนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมเขาออกแบบมาแบบนี้เรียนว่าถ้าหลักการของวิศวกรรมครับมันทำได้เยอะกว่านี้ แต่เพื่อสุขภาพของผู้คนครับ จึงจะเป็นต้องใช้ไม่เกิน 40 องศานะครับ ปกติครับ ในการเลือกออกแบบในเลือก heat pump ไปใช้ในสระว่ายน้ำของเรานั้นนะครับ ถ้าเราจะ ออกแบบ heat up อุณหภูมิขึ้นไปไม่เกินสัก 35 องศา เราก็จะได้เครื่อง heat pump ตัวนี้ซึ่งมีกำลังวัตต์ที่ไม่สูงมากนักนะครับ เราก็จะได้เลือกเครื่องที่ราคาต่ำลงมา แต่แน่นอนถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหญ่ ซื้อเครื่องรุ่นใหญ่ไปแล้วก็ยิ่งดีครับ การ heat up ขึ้น ในอุณหภูมิที่สูงก็จะเข้าถึง set point ที่เราตั้งใหม่ได้รวดเร็วมากขึ้นเพราะกำลังวัตต์สูง แต่ว่าเราอย่าตั้งเกิน 40 องศา หรือใกล้ 40 องศามากเกินไปไม่ดีนะครับ ข้อแนะนำของผมก็คือ อย่าตั้ง set point เกิน 35 องศานะครับพอเครื่องมันตั้งได้ 40 อย่าตั้งเกิน 35 องศา จะดีมากที่สุดนะครับสำหรับร่างกายของพวกเรา นี่ด้วยความห่วงใยครับนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก Hyperthermia คืออะไรนะครับทำไม heat pump ถึงไม่ออกแบบให้ทำความร้อนได้เกิน 40 องศา วันนี้ผมพิชาต้องจากลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ มีความรู้ข่าวสารดีๆมาฝากทุกวัน รวมไปถึงสินค้าใหม่ๆครับ ที่ตอบโจทย์ให้ชีวิตผู้คนนะครับ มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับทำให้ปัญหาจุกจิกกวนใจกับการใช้สินค้าสระว่ายน้ำที่ไม่ได้คุณภาพ เรามีของที่มีคุณภาพครับ เข้ามาเติมเต็มในวงการทุกวัน จากลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ